ใครชอบกินของเปรี้ยวนะเพื่อนๆนะ กินได้เลยแหละ นี่ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะมาตัดคะน้ากัน รอบนี้ก็คงจะเป็นรอบสุดท้ายที่ตัดเนาะนอกนั้นก็จะเก็บเอาแต่แขนงก็จะ คะน้าของจอยจอยก็ มันใบมันเริ่มไอ้นี่จ้ะใบมันเหลือง ใบมันจะเริ่มแบบว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเหลืองๆเงี้ยก็เราก็ไม่ต้องเอาไปเอาแต่ใบเขียวๆเข้าไปเนาะ จอยก็จะเก็บทั้งคะน้าแล้วก็ จะตัดผักบุ้งไปด้วยจ้ะ วันนี้นะ เด็ดใบเหลืองๆออกมันเหมือนกับเชื้อราจ้ะ ตัดทิ้งไปเลย เสียดายก็แต่ก็เนาะ มัน ใบไม่งามอะจ้ะ จอยก็จะเอาใบเขาออกอย่างนี้ด้วยจ้ะเพราะว่าถ้าไม่เอาออกนะเพื่อนๆนะมันจะเหลืองๆนี่มันจะเป็นอย่างเงี้ยนี่ อย่างเงี้ยใบด่างๆเงี้ย นี่จ้ะ นี่ใบอย่างเงี้ยจะเห็นไหมมันจะด่างๆแล้วก็เอาออกจ้ะ แล้วก็เด็ดไอ้ตรงนี้ออกด้วย นี่จ้ะ คล้ายๆเพลี้ยนะ เห็นไหมเนี่ย คล้ายๆเพลี้ยเลยจ้ะ จะเด็ดผักบุ้งไปด้วยจ้ะนะ ถ้าไม่เด็ดอ่ะ มันจะไม่งามเพื่อนๆ เราต้องเด็ดเขาด้วย ถึงมันจะต้นเล็กก็ช่างเหอะนะจอยก็จะ นี่ไป เด็ดไปจ้ะ มันจะแตกดีกว่ามันแบบว่า ให้ตัวทาสกินเพื่อนๆเอ้ยเอาไปต้มสุกี้ได้ถ้วยนึงก็ยังดีเนาะพูดถึงอะเนี่ยคะน้าจอยก็เก็บเอาไว้เผื่อพี่สายด้วยจ้ะโทรศัพท์ให้พี่สายมาเอา เราก็ให้แกมาเก็บสะระแหน่นี่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะไอ้นี่เพื่อนๆเดี๋ยวมันก็ไอ้แทงขึ้นมาอีก ไม่ใช่แทงแตกกิ่งแตกอะไรออกมาอีก ไม่ต้องกลัวดีกว่าว่ามันโดนไอ้อะไรกินนะโดนหนอนโดนอะไรกินนะเพื่อนๆเนี่ยได้ประมาณกำขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดละได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอด เดี๋ยวทีนี้จอยจะไปตัดรูบาบด้วยจ้ะนะจะเอารูบาบไปไว้ทำขนมด้วยนี่ เพื่อนที่ได้เนี่ยนี่เดี๋ยวจอยจะไปถอนหอมเพิ่มจอยจะเอาหอมไปไอ้นี่เพื่อนๆเอาไปดองเนี่ยก็จะถอนหอมไปไอ้นี่จ้ะเอาไปดองเพื่อนๆ มันเริ่มเหลืองละ สงสัยน้ำฝนมันจะเยอะอะจ้ะ นี่ถอนไป เอาไปดอง ปลูกง่ายอยู่หรอก ถ้าจะปลูกอีกเดี๋ยวก็ไปซื้อหัวหอมมา แล้วก็ เอาไปปลูก เอามาปลูกก็จะ นี่ ไปดองเอาไว้กิน กินกับน้ำพริก นี่ นี่จ้ะ ได้เยอะอยู่หรอก ทำผักดอง นี่ ถอนเนี่ยก็ถอนต้นหญ้าเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่ เดี๋ยวจอยจะไปตัดรูบาบด้วยจ้ะ เอารูบาบไปกิน นี่ นี่ก็ต้นหอม ผักชีลาวจอยนี่โดนตัวทากกินเกลี้ยงเลย อันนี้ก็กุ้ยช่ายจ้ะ นี่ เยอะ ปลูกเยอะไง ชอบกิน กินสดๆก็อร่อยนะ นี่ แต่ว่ามันเริ่มบวมน้ำอ่ะเพื่อนๆนะ รากมันเลยเหลืองจ้ะ ฝนตกตลอดไง นี่ เสียงนก <laughs> เสียงนกมันบินโฉบฉวย เสียงนกมันบินโฉบฉวยข้ามหัวจอยอยู่ <sighs> นกก่อน พอนกจ้ะ เยอะอยู่เด้ นี่ ได้เยอะอยู่ เราจะไปตัดรูบาบจ้ะทีนี้ รูบาบ รูบาบ ใบนี่ก็โห ปิดหัวได้เลย ทำเป็นร่มเนาะ ฝนตกเพื่อนๆ กางร่ม เดี๋ยว นี่ ก้านเขาอะ ก้านเขาก็จะแดงๆอย่างนี้เพื่อนๆ เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหมคะทุกคน กอเบ้อเร่อเบ้อเร่อ รสชาติเปรี้ยวจ้า นี่ รสชาติเปรี้ยว เอาไปทำขนมของเขานั่นแหละจ้ะ นู่นนะ อุ้ย กบเพื่อนๆ เขียดตะปาด นี่จ้ะ จะเอาไปแค่นี้ก่อนจ้ะทุกคน เอาไปแค่นี้ก่อน นี่จ้ะ ได้ประมาณนี้ แล้วเจ้าจะชิมให้ดู อันนี้ยังตัดไม่หมด นี่ยังตัดไม่หมด จะชิมให้ดูจ้ะ เปรี้ยว เอาไปกินกับน้ำพริกปลาร้า ใครชอบกินของเปรี้ยวนะเพื่อนๆนะ กินได้เลยแหละ นี่ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก เอาไปนี่เพื่อนๆนะ ใครชอบกินของเปรี้ยวๆกำลังท้องอ่ะ กินกับไอเนี่ย น้ำพริกปลาร้า หรือก็น้ำปลาร้าน้ำปลาหวาน ปลาร้าน้ำปลาหวานแหละ น้ำปลาหวาน เออ <laughs> ปลาร้าน้ำปลาหวานนะ งงสับสนกับคำพูดตัวเอง จ้ะ นะ เอาไปกินได้สำหรับคนไทยนะ แต่ส่วนใหญ่ฝรั่งจะนำไปทำขนมจ้ะนะ ทำขนม พวกขนมรูบาร์คอมโบ ทำขนมเค้ก ขนมบุญ ขนมอะไรที่เขาจะกินกันนะจ๊ะ นี่เพื่อนๆ แล้วจอยก็ได้ผักไป แล้วจอยโทรศัพท์ให้พี่สายมาเอาผักจ้ะ เพราะว่าคะน้ามันเยอะ เดี๋ยวจอยกินไม่ทันมันจะเหลืองจ้ะ จอยก็เอาให้พี่สายแล้วให้แกมาเก็บพวกสะระแหน่ แล้วก็ผักชี นี่เพื่อนๆ เปรี้ยว เปรี้ยวมาก ไปจ้ะ นี่จ้ะ คะน้าที่จอยจะเอาไปกินเองแล้วก็รูบาบแล้วก็ผักบุ้ง อันนี้ก็ต้นหอมจ้ะ ส่วนนี้เอาให้พี่ทรายไปจ้ะนี่ อันนี้ให้พี่ทรายเอาไปกิน เนาะให้พี่ทรายเอาไปกิน แล้วให้แกมาเก็บสะระแหน่ด้วยจ้ะ แกมาเก็บสะระแหน่กับไอ้ ผักชีด้วย แล้วก็เผื่อแกจะเอาขึ้นช่ายไปไว้ใส่พวกทำมามงมาม่าต้มมาม่าต้มหมี่อะไรอย่างเงี้ยแกก็ได้มา เอาไปด้วยจ้ะจอยจะเก็บไอ้ นี่ไปด้วยเนี่ยเพื่อนๆไอ้ ผักเสี้ยนเนี่ย มันออกดอกแล้วแหละแต่มันก็เอาไปดองได้คือเก่า จอยเก็บไป เก็บเล็กผสมน้อยเอาไปดองคู่กันกับไอ้ อะไรนะ เนี่ยที่จอยเก็บไปเมื่อกี้อะต้นหอม <laughs> เก็บไปยังมาถามเขาว่าอะไรนะอีกเนาะเพื่อนๆเนาะ เก็บไปยังไปถามเขาว่าเก็บอะไรนะอีก ถามความคิดเห็นค่ะ ไม่ได้ทำลืมไงเลยถามว่าจอยพูดอะไรไปมั่งอะ เอาจ้ะ เก็บไป ทุกยอดมีค่าช่วงที่แบบมันไม่มี ช่วงไหนมันมีก็กินจนแบบว่าไม่หวาดไม่ไหวเพื่อนๆมันก็ไม่ค่อยขึ้นนะปีเนี้ย ค่อยขึ้นหรอก นี่ได้ไปแค่นี้แค่นี้ก็แค่นี้แหละจ้ะหอมดิ
ไปฮอดบ้านแล้วจัง
เออพี่สายบ้าใหญ่ละเพื่อนๆไปหาจอยที่บ้านบอกให้มาที่สวน นู่นผักใส่ถุง
ใส่ตอนแรกว่าอันใส่ชุดนี้ว่าสิไปเฮ็ดงานว่าสิไปเฮ็ดสวนบ้านลุง
เออ
บ้านมันเปลี่ยนใจอากาศมันบ่ดี
เออนี่
โอ้
แล้วเนี่ยนั่นผักเจ้า
เออ
เออ
มันเป็นหน่วยบ่นี่
มันร่วงอยู่เด้ร่วงเยอะ
นกมากินหมด
เออมันยังไม่เป็น ยังไม่ติดลูกนะ
บ้านนี้มันเก็บหอมเก็บหยังที่เธอ
เออเอาไปดอง
อืม